สวัสดีค่ะเป็นไงสบายดีไหมคะ ความกลัวทำให้เสื่อม
หาย ท่านหายไปเป็นปึกเลยทีเดียว รู้มือเลย
ต้นทุเรียน
นี่เดี๋ยว ว่าต้องจัดยังไง นั่นเสร็จก็ไปเลยนะทีเดียว
ต้องไปแซวพี่เปิ้ลหน่อยไหมไม่บอกเปิ้ลหน่อยไหม
ตามนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่จะดำเนินการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ให้ได้ผลและเป็นรูปธรรม และตำรวจ ของจังหวัดกาญจนบุรี ได้ทำการสืบสวนนะครับ ก็ปรากฏว่า เมื่อวันซืนนะครับ ก็มีการสืบสวน และสามารถจับกุมผู้ต้องก็มีการสืบสวนสอบสวนขยายผล สามารถพร้อมยาบ้าอีกประมาณ 30 มัด นะครับ 30 มัดพร้อมรถยนต์อีก1คัน รวมของกลางนะครับยาบ้าก็ประมาณ 80,000 กว่าเม็ดราคาก็ประมาณ7 ล้านกว่าบาทนะครับซึ่งเราก็พยายามทำงานอย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วก็จะดำเนินการ สืบสวน ดำเนินการต่อไปสำหรับของกลางบางส่วนนะครับ เป็นทรัพย์สินที่ได้ จาก กระบวนการยาเสพติดนะครับเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องทรัพย์ต่างๆนะครับที่ผู้ต้องหามีอะไรหรือเอาไปซุกซ่อนที่ไหนนะครับที่ไหน